สวัสดีนะครับพี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ ทุกที่นะครับ ทั้งอยู่ในประเทศและต่างประเทศนะครับ สวัสดีคนที่เข้ามารับชมใหม่นำนะครับนะ ตามหัวข้อคลิปเลยพี่น้องนะครับ ดับฝันเขมรนะครับนะ งานนี้ไม่ยากพี่น้องนะครับ ด้วยสถานการณ์นะครับ เหตุการณ์ที่หลายๆ คนเกือบทุกคนแหละครับนะ ได้ทราบข่าวนะครับ การปะทะกันนะครับ ชายแดนไทยกัมพูชานะครับนะ ทำให้ด่านปิดนะครับ ด่านปิดแล้วก็คนกัมพูชานะครับนะ โดยส่วนตัวคิดว่าน่าจะบ่กล้าเข้ามานะครับนะ อีกนานนะครับนะ บ่ฮู้ว่าอีกนานเท่าใดนะครับนะ บ่ฮู้ว่าอีกนานเท่าใดพี่น้องนะครับนะ อนาคตข้างหน้าเนี่ยมันก็บ่แน่ใจคือกันนะครับนะ แต่กัมพูชานะคงบ่ได้เข้ามานะครับนะ ในระยะเร็วๆ นี้นะครับนะ เร็วๆ นี้คงบ่ได้เข้ามาแน่นอนนะครับนะ เร็วๆ นี้บ่ได้เข้ามาแน่นอนพี่น้อง ดับฝันนะครับ ดับฝันนะครับนะ กัมพูชาซึ่งเคยมาซื้องัวเนื้อ งัวแดงนะครับ งัวลูกกระทบหูถึงปากนี่นะครับ บราหมันนะครับ อ้วนๆ นะครับ เพิ่นมาซื้ออ้วนๆ นะครับนะ ซึ่งให้ราคาแข่งกับลาวนะครับนะ แต่ไม่เป็นไรพี่น้องนะครับนะ เพราะว่าเขมรนะครับ กัมพูชานี่เพิ่นก็บ่ได้ซื้อเยอะดอกพี่น้องนะครับ เพิ่นก็บ่ได้ซื้อเยอะนะครับ บ่มีผลมากนักนะครับนะ บ่มีผลมากนักพี่น้องนะ แต่ให้ราคาดี สูสีกับลาวนะครับนะ แต่บ่ได้ซื้อเยอะมากนัก จะบ่มีผลมากนักพี่น้องนะ แต่ถ้าเป็นเวียดนามนี่มีผลแน่นอนนะครับนะ ถ้าเป็นเวียดนามนี่มีผลแน่นอนพี่น้องนะครับ เพราะว่าเวียดนามนี่ซื้อเยอะนะครับนะ นัดหนึ่งก็ 150 ถึง 200 ตัวเลยนะครับ ต่อนัดนะครับนะ ตลาดนัดใหญ่ๆ นะครับนะ ส้มป่อยน้อยจังซี่นะครับ อำเภอวารินชำราบพวกนี้นะครับ แยกกันชั่งก็นับร้อยคือกันนะครับนะ ตลาดใหญ่ๆ นะครับ ซื้อเยอะนะครับ เวียดนามนี่มีผลนะครับ มีผลนะครับ เพราะว่าร้อยเลี้ยงเฮาบ่ได้ซื้อแล้วนะครับนะ ร้อยเลี้ยงเฮาซื้อน้อยนะครับ เพิ่นบ่ค่อยซื้อ เพิ่นสิมาหาแต่งัวลาบก้อยนะครับ งัวไปใช้งานจังซี่นะครับ งัวเนื้อแดงครับ ตัวละ 7 8 9 พันนะครับ หมื่นนิดหน่อยไปซั่นนะครับนะ แต่ซื้อเลี้ยงเพิ่นบ่ได้ซื้อแล้วนะครับนะ อาจจะมีซื้องัวโครงแน่พี่น้องนะครับ ไปขุนนะครับนะ แต่สมัยซื้องัวโครงไปขุนก็จะเป็นฟาร์มนะครับ หรือว่าเป็นนายฮ้อยมากกว่านะครับนะ ชาวบ้านจ๋านี่บ่ค่อยมีนะครับ นานๆ ทีจะเห็นนะครับ บางทีก็ซื้องัวผู้นะครับ 7 8 9 พัน หมื่นกว่าบาทนะครับ หมื่นกว่าบาทนะ เข้ามาตลาดเนี่ยนะครับ มาซื้อแบบนี้นะครับนะ แต่เวียดนามนี่มีผลนะครับ เวียดนามมีผลแฮงนะครับนะ เพราะว่ามีต้อง ผมพูดได้เต็มปากแล้วครับ สิเข้ามาซื้อตลาดวัวเยอะๆ นี่ครับ บางทีงัวไทยทยอยออก ทยอยออกนี่ เวียดนามนะครับ เข้ามาซื้อนะครับนะ เวียดนามนะครับ ต้องยกเครดิตให้เวียดนามนะครับ แล้วก็มีลาวแน่นะครับนะ ลาวก็มาแข่งราคานะครับนะ นั่นละ 30 40 50 นะครับ ลาวก็เข้ามาอยู่นะครับนะ ลาวก็เข้ามาอยู่นะครับ ต้องหาตลาดเพิ่มนะครับ ต้องหาตลาดเพิ่มพี่น้องนะครับนะ ต้องหาตลาดเพิ่มนะครับนะ ต้องหาตลาดเพิ่มเพื่อจะได้เอาวัวออกนะครับนะ เพราะว่าเยอะนะครับ วัวไทยเยอะเหลือเกินนะครับ นับล้านนะครับ วัว 10 ล้านนะครับ น่าจะเลยแล้วนะครับนะ เลย 10 ล้านแล้วพี่น้องนะครับ วัวนะครับ วัวไทยเลย 10 ล้านแล้วนะครับนะ ก็ความสำคัญของวัวนะครับ มาพูดถึงความสำคัญของวัวดีกว่า วัวยัง ถ้ามีที่มีคอกมีฟางนะครับ แล้วก็มีหญ้าแน่ พอมีหญ้าแน่นะครับ ก็น่าจะเลี้ยงไว้อยู่นะครับนะ เพราะว่าอย่างน้อยๆ ก็เป็นเวลาจำเป็นนะครับ เวลาจำเป็นเฮาก็แปลเป็นเงินนี่ได้ง่ายนะครับนะ ว่าง่ายๆ คือขายง่ายนะครับ เป็นธนาคารเคลื่อนที่นะครับนะ มีราคานะครับ มีราคาเนื้อของเขาอยู่นะครับนะ อย่างน้อยๆ เอิ้นนายฮ้อยมาเขาก็ถืกราคาเนื้ออยู่นะครับนะ เพราะว่าเลี้ยงทุกมื้อนี่ก็บ่ได้อยู่นำเบิดมื้อนะครับนะ บ่คือโบราณ โบราณนี่ก็ต้อง โอ้ เลี้ยงอยู่นำตลอดนะครับ ซุมื้อนี่ก็ขังคอกก็ได้นะครับ เลี้ยงแบบขังคอกในฟาร์มนะครับ ในฟาร์มนี่เขาก็เลี้ยงขังคอกเลยพี่น้องนะครับนะ ฟาร์มนี่เขาก็เลี้ยงขังคอกนะครับ ฟาร์มนะ ที่เว้าแบบนี้ก็ ถ้าผู้ใดพอมีเวลานะครับนะ แบบทำงานอยู่บ้านไปเช้าเย็นกลับจั่งซี้นะครับนะ ก็พอเลี้ยงไว้อยู่พี่น้องนะครับ จักโตสองโตสามโตจั่งซี้นะครับนะ เวลาเฮาบ่อยากเลี้ยง เฮาก็ขายก็ได้พี่น้องนะครับ เพราะว่าต้นทุน <coughs> ขออภัยนะ <coughs> ขออภัยครับ เพราะว่าต้นทุนบ่แพงครับนะ ต้นทุนซื้อวัวก็บ่แพงครับ แต่ก็จะมีค่าอาหารแน่นะครับนะ ค่าหญ้าค่าฟางนี่ คันแม่นมีอยู่แล้วก็ลดต้นทุนไปหลายนะครับนะ ลดต้นทุนไปหลายพี่น้อง ขายก็ขายง่ายพี่น้อง เวลาเฮาบ่อยากเลี้ยงแล้ว เฮาก็ขาย ก็ขายง่ายนะครับนะ ประเภทงัวควายนี่นะครับนะ ขายง่ายพี่น้องนะครับ เอิ้นก็นายฮ้อยนายหยังมาให้ราคาก็ได้ เฮาพอใจก็ขาย เฮาก็ขายนะครับ เฮาบ่พอใจขาย เฮาก็เลี้ยงไว้ก่อน หรือเอาเข้าตลาดขายเองก็ได้นะครับนะ ขายราคาปลายทางนะครับ ราคาปลายทางก็ขายให้เวียดนาม ขายให้ลาวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นั่นคือราคาปลายทางนะครับ ขายให้ลาว ขายให้เวียดนามนะครับนะ ถ้าขายให้นายฮ้อย นายฮ้อยก็ไปขายให้ลาว ขายให้เวียดนามคือเก่าพี่น้องนะ พี่น้องก็ขายราคาปลายทางในตลาดไปเลยกันแล้วกันนะครับ ถ้าเอาเข้าตลาดนะครับนะ ถ้าบ่ฮู้คนใดเป็นเวียด คนใดเป็นลาวก็ ถามนะครับ ถามนายฮ้อยเขาก็บอกนะครับนะ ถามเขาก็บอกนะครับ นั่นเด้เวียด นั่นเด้ลาว นั่นเด้พ่อใหญ่นั่นพ่อใหญ่นี่นะครับ ซื้อนะครับนะ แต่เลี้ยงให้อ้วนๆ พี่น้องนะครับนะ เลี้ยงให้อ้วนๆ ไว้นะครับนะ อย่างตัวนี้ 33,000 ผมว่าราคาดีนะครับนี่นะ 33,000 แต่โลละ 70 74 74 28 โอ้ 400 กว่าโลตัวนี้นะครับนะ เขาตีโลละ 70 นะครับนะ พี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับนะ กัมพูชาก็คงอีกนานนะครับนะ อีกนานนะครับ บ่ฮู้นะครับ เพราะว่าสถานการณ์มันตึงเครียดซะเหลือเกินนะครับนะ สำหรับครั้งนี้นะครับ มันหนักกว่าที่ผ่านมานะครับ หนักกว่าปี 54 หลายนะครับนะ หนักกว่าปี 54 หลายพี่น้องนะครับ บ่ฮู้ว่าอีกนานเท่าใดนะครับนะ บ่ฮู้ว่าอีกนานเท่าใดนะครับนะ บ่ฮู้ว่าอีกนานเท่าใดพี่น้อง ผมก็บอกบ่ได้ ตอบบ่ได้คือกันนะครับนะ เอาเป็นว่าอย่างน้อยๆ เฮาก็เหลือเวียดนามนะครับ เหลือลาวนะครับนะ อย่างน้อยๆ ก็เหลือเวียดนาม เหลือลาวเข้ามาซื้อพี่น้องนะครับนะ จั่งใดเวียดนามมันก็ซื้อเยอะอยู่แล้วนะครับนะ ซื้อเยอะมากๆ อยู่แล้วนะครับ กัมพูชาซื้อแค่นัดหนึ่งบ่กี่ตัวนะครับนะ ซื้อน้อย ซื้อบ่ได้เยอะนะครับนะ ราคาดีก็ยังมีอยู่นะครับนะ ลาวก็ยังให้ราคาดีอยู่นะครับนะ หลังๆ นี่ให้ราคาดีกว่ากัมพูชาแล้วนะครับนะ พี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้ มื้อนี้น่าจะลงประมาณสองคลิปเนาะ สองคลิป สามคลิปนี่แหละนะครับนะ เพราะว่าเดี๋ยวมื้อนี้ก็กรีดยาง เดี๋ยวนั้นกดเสร็จนะครับ เดี๋ยวบ่ายๆ บ่แน่ใจอาจจะได้ไปเก็บขี้ยางนะครับนะ อาจจะมีเสียงรบกวนแน่นะครับนะ มีเสียงรบกวนแน่ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมีหยังที่มีประโยชน์นะครับ เดี๋ยวเกี่ยวกับวงการวัว เดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่ฟังกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับนะ เข้ามารับชม สวัสดีครับ